สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็ก LAK นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเยี่ยมคนป่านะครับ ที่น้ำตกร้าง แล้ววันนี้ผมก็ได้มากับน้องต้นกล้านะทุกคน นี่ครับน้องต้นกล้าสวัสดีหน่อย นี่ครับทุกคนน้องต้นกล้าเนี่ยพูดแล้วนะครับสวัสดีครับนะ ก็สอนไปเรื่อยดูครับดูความสนครับทุกคน วันนี้นะผมก็จะขึ้นไปหาคนป่านะ ว่าเขาเนี่ยอยู่หรือเปล่า เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้มา สี่วันแล้วประมาณสี่วันแล้วนะทุกคนไม่ได้ขึ้นมานะแต่แต่วันที่ผมเนี่ยไปนอนกับเขานะทุกคน แล้วก็เหมือนเจอแต่ผู้หญิงนะเหมือนเจอแต่น้องสาวเขาทุกคน แล้วก็น้องต้นกล้าก็ไม่ได้มาเหมือนผมเลยหลายวันละน้องต้นกล้านี่น่าจะนานกับผมครับ ต้นกล้านี้หายไปหลายวันแล้วทุกคน ดูครับ ความสนน้องต้นกล้าดูดู โอเคทุกคน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยทุกคนเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน้องนะทุกคนโอเคครับพร้อมเราไปกันเลย โอเคทุกคน ผมกับน้องเนี่ยก็ได้เดินเข้ามากันแล้ว ต้นกล้า เนี่ย ผมเนี่ยก็ไม่ได้ถ่ายน้องต้นกล้าหลายวันแล้วนะทุกคน น้องต้นกล้าเนี่ยน่าคิดถึงพี่คนป่านะ ที่เป็นผู้ชายเนี่ยน้องต้นกล้าเนี่ยเหมือนดูสนิทมาก ไม่รู้ว่าวันนี้ไปเนี่ยจะเจอหรือเปล่า <laughs> ตัวบรรยากาศรอบๆทุกคน ต้นกล้าวันนี้ ผมเนี่ยก็ได้ฉีดยากันยุงให้น้องแล้วทุกคน หืม ดูครับน้องต้นกล้าเนี่ยไม่ชอบใส่รองเท้านะ ชอบถอดรองเท้าตัว แค่แค่ เดินเรื่อยๆ ทุกคนเดี๋ยวก็เดินลงไปข้างล่างน้ำตกเลยนะ ไม่รู้ว่าจะเจอ คนป่าหรือเปล่าที่ น้องต้นกล้าเนี่ย น่าจะคิดถึงพี่อยู่นะผมว่า โอ้ใกล้ถึงน้ำตกแล้วครับทุกคน หืม ไม่เป็นไร เนี่ยทุกคนผมเนี่ยก็ มาถึงแล้วนะทุกคน เสือ ตัวแต่ผมเนี่ยเจอเสือนะทุกคนเนี่ย นี่ครับ ไปดิน้องต้นกล้า นี่ครับ น้องเขาก็อยู่นะ
ใครต้องเชื่อมา
เดี๋ยวทุกคน ผมกับน้องเนี่ยก็มาถึงแล้วนะแต่เจอเสือนะทุกคน เสือมานานนะ
มานานแล้วเนี่ย
เจอน้องเหรอ
เจียวเจียวเจียวยังไงละ เจอน้องเขาเนี่ยเออนั่งหมด หมดแรงอยู่ข้างบนนะ
ใช่เหรอ
ใช่ เมื่อกี้เนี่ยพ่อน้องเนี่ยเออตะโกนเรียกลงมานะแต่ว่าพ่อน้องเนี่ยยังไม่กล้าเข้ามานะ
แล้วพ่อเจอพ่อป่ะ เงี้ยทุกคน
เพราะว่าเจอพวกเนี้ยพวกเราเดินมาเยอะกันนะ เขาก็เลยยังไม่กล้าลงมานะ
ผมเนี่ยก็ไม่ได้มาหาน้องหลายวันแล้วนะทุกคนเนี่ย
วันนี้เนี่ยไม่เจอน้องทั้งวันเลยนะเล็กนะ
น้องเนี่ย ใช่
จริง ผมเนี่ยได้ขึ้นมาหาน้องแล้วนะรอบหนึ่งแต่ไม่เจอ
เนี่ย
เหนื่อยมากนะวันนี้นะ
แต่น้องก็กินอะไรยัง
กินมาม่าเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี่เองผมทำให้น้องกินรองท้องไปก่อนเดี๋ยวอ่า
อืม
ต้องทำกับข้าวให้น้องกินนะตอนมืดๆอ่ะ
อืม
เพราะวันนี้นะผมอาจจะนอนค้างคืนกับน้องที่นี่นะ
นี่ครับแล้วใครมาทำเนี่ย
แดงเป็นคนมาทำ
แดงมาทำเหรอ โหดูครับโดน
ต้องขอบคุณแดงมากๆเลยนะ
ดูแดงมาทำครับ อือหือ อย่างดีแล้วตัวเนี่ย แบบที่นอนแบบเนี้ย อ๋อย้ายที่จากข้างล่างนะ เป็นย้ายมาจากฝั่งนี้นะทุกคนนี่ นี่ครับ ย้ายที่นะ ก็ยกสูงนะโดนดีมากเลยแบบนี้ ไม่ต้องกลัวสัตว์มีพิษด้วยนะ นี่ครับ เมียทุกคน ไอเสื้อ
ปลาไหล
น้องก็เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เหรอ
เออน่าจะ น้องพี่พงษ์นี่ปลาไหลพระเจ้านะ
เออปลาไหลก็อยู่
แต่น้องเนี่ยดื้อมากเลยนะแต่ว่าก็อยู่มั่นเหมือนกันนะถ้าค่อยๆดูนะ
นี่ครับ นี่ทุกคน ส่วนมากก็ไม่ได้ถ่ายกับน้องรายวันแล้วนะเนี่ย
เออ น้องไปไหนนะ
เขาบอกให้รดน้ำมนต์ให้มันอีกเนี่ย
อ๋อเอาน้องไปอยู่วัดมาใช่ไหม
ไม่ใช่
ไปไหนมา
อยู่บ้านนั่นแหละไม่ได้ไปไหน
อ๋ออยู่บ้านเหรอ อ๋อ น้องพี่พงษ์เริ่มน่ารักขึ้นแล้วนะ
เนี่ยทุกคน ใช่
เสียงลิงป่าได้ยินป่ะ
ดี
เออน่าจะเสียงภูเขาเนาะ
จากข้างบนเขานู้น
โอ้ยี่ยี่พนังทิ้งอยู่ เออพนัง
ทุกคนครับเสือเนี่ยก็จะนอนค้างคืนกับน้องนะ
เออแต่คืนนี้เนี่ยผมก็น่าจะพัก
ใช่ครับ
คืนกับน้องที่นี่เพราะพ่อน้องเนี่ยเมื่อกี้มันจะเดินขึ้นไปอีกแล้วนะ
ใช่เหรอ
ใช่ไม่กล้าลงมานะเห็นพวกเราเนี่ย
แล้วเขามาทำอะไรอ่ะ
เขาลงมาดูว่าลูกเขาเนี่ยกลับมาถึงบ้านหรือยังนะกลับมาถึงแคมป์ที่เขาพักหรือยังนะ
อ๋อ เออ แต่ที่น้องเขาหายไปนี่แสดงน่าขึ้นไปกับพ่อนะ
ไปกับพ่อมาแล้วพ่อเนี่ยอ่ากลับมาส่งน้องได้ครึ่งทางนะแล้วน้องเนี่ยก็เดินลงมาเองนะ
เออ เนี่ยทุกคน อ๋อ
ดูเนื้อตัวเดียวมอมแมมหมดเลย
มอมแมมเลยพาน้องไปอาบน้ำดิ
แล้วเราใช่อ่ะ
เช็ดตัวให้น้องก็ได้
แล้วเราใช่อ่ะ ไม่อาบนะน้องไม่อาบเลยนะ
เนี่ยไม่อาบ เนี่ยทุกคนโอ้โหได้ที่พักใหม่ก็ถือว่าดีนะ
น้องบอกน้องชอบมากเลยอ่ะ
น้องชอบเหรอ
ใช่
เดี๋ยวทุกคน อืม น้องกันกาก็สนมากแล้วทุกคนนี่ สนมากนะครับวันนี้ผมก็ไม่ได้เอาอะไรมาให้น้องหรอกนะ พวกมาม่าก็ผมไม่ได้เอามานะแต่ก็พอมีอยู่นะทุกคนนี่ พวกมาม่าพวกอะไรนะ แต่พี่ชายคนนี้ผมไม่เจอเลยนะทุกคนพี่ชายก็ไปไหนเสือ
ใช่ไปหาที่พักใหม่
นายอยู่กับพ่อนะ
ไปหาที่พักใหม่ยังไม่กลับมาเลยหลายวันแล้ว
ใช่เหรอ ไปหาที่พักใหม่เหรอ เพราะว่าพี่ชายคนนี้ไปหาที่พักเนี่ยยังไม่กลับมาเลยครับ
กลัวว่าพี่ชายเนี่ยจะเกิดอันตรายมากเลยเล็ก
ผมว่า เออ
เพราะว่าไปหลายวันแล้วทำไปคนเดียวด้วย
ใช่ไง ไปไล่วันแล้วทุกคนไปหาที่พักใหม่อ่ะ แล้วแบบน้องต้นกล้าเนี่ยสนิทกับพี่ชายเขามากเลยนะทุกคน แต่วันนี้นะครับน้องต้นกล้าเนี่ยไม่เจอพี่ชายเขานะ นี่ครับ เบอร์จะจงไงอ่ะ ฮะยุงกัดไหมเบอร์จะจงไงอ่ะ ผมก็จะฉีดยายุงให้น้องก่อนนะทุกคน นี่ครับยากันยุงนี้นะทุกคนนี่ ก็ใช้ดีมากเลยครับ ฉีดตามตัวได้เลยนะนี่ นี่ครับทุกคนยากันยุงนี้นะครับ สเปรย์ไล่ยุงนะทุกคน ก็เดี๋ยวเสือเนี่ยก็จะนอนที่นี่นะคืนนี้ทุกคน แต่ผมเนี่ยก็จะพาน้องต้นกล้าเนี่ยกลับบ้านนะ นี่ครับ ผมเนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นมา สามวันแล้วที่นี่ แต่วันนั้นนี่น้ำแรงกว่านี้นะ ผมว่าช่วงเนี้ยหน้าฝนเนี่ยกำลังหมดลงแล้วทุกคน มันก็เริ่มจะเป็นหน้าหนาวแล้ว เสือถ้าเป็นหน้าหนาวนี่เราต้องเอาโบ้ไหมน้องอะนะ ใช่ป่ะ
ครับ
เริ่มหน้าหนาวนี่เราต้องเอาโบ้ไหมน้องอะนะ นี่ครับทุกคน น้องต้นกล้าก็ไปสนนะ สนมากเลยทุกคนดูดิ ไปสนฝั่งนู้นแล้วนะ ดูครับไปสนฝั่งนู้นแล้วดูครับ ดู ใกล้เธออ่ะ จะเล่นน้ำอย่างเดียวแล้ว จะเล่นน้ำอย่างเดียวแล้วน้องต้นกล้าเนี่ย
ผมเนี่ยไม่นึกว่าเล็กเนี่ยจะเดินขึ้นมากันนะ
ใช่ครับ
ผมก็คิดว่าจะนอนค้างคืนที่นี่คนเดียวนะ ไม่นึกว่าเล็กเนี่ยจะขึ้นมานะ
ตอนที่ขึ้นมานี่ไม่คิดว่าจะเจอน้องด้วยเพราะว่าน้องอ่ะ โอเคทุกคนผมเนี่ยกับน้องต้นกล้าเนี่ยก็จะเดินทางกลับกันก่อนนะครับเพราะว่าเสือเนี่ยจะมานอนเฝ้าน้องก่อนนะทุกคน แล้วผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยก็ขอตัวเดินทางกลับกันก่อนครับ
เล็กเดินทางปลอดภัยนะ
โอเคโอเคเพื่อน
ผมเนี่ยก็จะกางไปนอนกับน้องที่นี่แหละแล้วก็ก่อไฟไว้กองนอนเป็นเพื่อนน้องนะ
นี่ครับ ใช่ครับผม
เดินทางปลอดภัย
ไปกลับก่อนนะเพื่อน
โอเค
เพราะว่าผมกับน้องต้นกล้าก็จะเดินทางกลับกันก่อนนะ ก็พาน้องต้นกล้าเนี่ยมาหาเขานะไปเยี่ยมครับผม ไปไงครับ กลับบ้าน นี่ครับทุกคน บรรยากาศนะแบบช่วงเย็นๆเนี่ยบรรยากาศดีมากเลยครับ ก็ ต้นไม้ใหญ่ๆนะ น้องต้นกล้าเนี่ยก็จะเดินทางกลับกันก่อน เห็นไหมพระเยอะๆก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่า เสือเนี่ยดูน้องเขาอยู่นะทุกคน ผมกับน้องเนี่ยก็จะเดินทางกลับกันก่อน เพราะว่า พาน้องต้นกล้ากลับบ้านนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะมาเยี่ยมน้องเขาใหม่นะทุกคนทุกคนครับผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยก็จะเดินทางกลับกันก่อนนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยก็มาเยี่ยมเขานะ แล้วพรุ่งนี้ผมจะมาใหม่นะทุกคนมากับน้องต้นกล้าเนี่ยแหละครับ ผมก็จะพาน้องต้นกล้าเนี่ย ถ่ายคลิปบ่อยนะทุกคนเพราะว่า ไม่ได้ถ่ายหลายวันครับ และ เอฟ ซี เนี่ยถามหาเยอะมาก แล้วก็ถามหาให้ผมเนี่ยขึ้นไป ดูน้องคนป่านะผมก็เลยขึ้นมาดูครับแล้วก็เจอจริงๆนะทุกคนเจอน้องคนป่าเนี่ยอยู่กับเสือนะ เสือเนี่ยหน้าขึ้นมาหาน้องเขาแล้วเจอพอดีเลยนะทุกคน ครับ โอเคครับผมกับน้องเนี่ยก็จะเดินทางกลับกัน เพราะว่าเดินทางกลับไปเนี่ยมันไกลครับทุกคน ยุงเนี่ยไม่กัดเลยนะครับผมเนี่ยไม่โดนยุงกัดเลยกับน้องเนี่ย อันนี้ก็ช่วงวันหกโมงจะทุ่มแล้วนะทุกคนแต่ยังสว่างเนี่ย เดินตามทางนี้ไปเรื่อยๆก็จะถึงรถแล้วทุกคน มาว่ะพ่อสนุกไหม เนี่ยทุกคน น้องก็สนุกนะ สวัสดีดิสวัสดี
ฮะ
นี่ครับสวัสดีครับแล้วนะทุกคน นี่ครับ เอฟ ซี บอกหน้าเหมือนผมนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเหมือนตรงไหนนะทุกคน ดูทรงผมน้องครับ โอเคทุกคนเดินทางกลับกันก่อนดีกว่า ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้นะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะทุกคน ต้นกล้า ต้นกล้าไหนกดฝากกดไลค์กดแชร์ดิ นี่กดไลค์นะทุกคนฝากกดไลค์นะครับ <laughs> ผมก็ได้สอนน้องให้กดไลค์นะทุกวันนี้ครับ ฝากกดไลค์นะ โอเคทุกคนสวัสดีกัน
จ๋า
ครับนะ แคทผมก็จะสอนน้องไปเรื่อยๆนะเพื่อให้น้องเนี่ยได้พูดคล่องและพูดได้เลยนะทุกคน ก็เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับใครอยากให้ผมกับน้องเนี่ย ไปทำอะไรหรือไปตั้งแคมป์ในป่าลึก หรือไปตั้งแคมป์อะไรนะ ก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคนผมเนี่ยก็จะไปทำกันนะทุกคน แบบไปตั้งแคมป์นอนป่าหนึ่งคืนนะ แล้วก็แบบว่าไปทำหากินที่บนเขานะทุกคนที่แบบว่า ตบปลากินอะไรนะ ตบปลาแล้วก็ย่างหมูย่างอะไรกินนะกับน้องสองคนเนี่ยไม่ก็ชวนเพื่อนไปด้วยครับ ก็โอเคครับผมขอลาเพียงเท่านี้ครับ
อืม
บ๊ายบายดิต้นกล้า บ๊ายบายครับ ขอบมากครับผมเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับไปกันเลยครับ